ห้าสิบสาม ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นที่นาแบบนี้เลย นะคะ จะเป็นที่นาแล้วก็ติดกับถนนแบบนี้นะคะ เป็นถนนเลียบเหมืองนะคะ ในโฉนดที่ดินจะระบุว่าอยู่ติดกับ ประโยชน์ เหมืองก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมืองยาวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็น เอ่อ เป็นทางยาวเลย นะคะ อันนี้เป็นลักษณะแบบเหมือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่ดิน ทางเข้าที่ดินก็จะเป็นถนนแบบเลียบกับเหมืองนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนั้นนะคะจะเป็นลูกค้าแล้วก็เจ้าของที่ดินนะคะ ท่านไปไปชี้จุดให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้มีลูกค้านัดชมที่ดินแปลงนี้ด้วย ก็คือเนื้อที่สองไร่สองงาน ห้าสิบสาม ตารางวา จะบอกว่าราคาขายถูกมากนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินที่เหมาะกับการเกษตรนะคะ ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจแบบที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แหม่มก็จะมีแปลงนี้แหละที่เข้ามานะคะ ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ จะอยู่ที่ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา บริเวณตรงนู้นนะคะ จะมีลูกค้าแล้วก็ เอ่อ เจ้าของที่ดินนะคะ อยู่ตรงนั้นก็คือหมายถึงว่าเป็นจุดที่สิ้นสุดของที่ดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะพาทุกคนไปดูข้างข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า อันนี้คือถนนเลียบเลียบกับที่ดินเลย เป็นถนนเลียบ คันนา เออไม่ใช่คันนาเขาเรียกอะไรนะ เลียบ เอ่อ เลียบคลอง นะคะ อันนี้จะเป็นถนนแบบยาว ไปเลย ที่นาก็เป็นลักษณะแบบเป็นที่นาทั่วไปก็จะต่ำกว่าถนนตรงนี้ค่ะ ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ก็เหมือนลักษณะที่ว่าถนนเขาสูงนะคะ ถนนเขาสูงก็เลยจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบถนนเลียบกับคลองไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าจะมีถนนอยู่ด้านหน้าอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูหลายๆจุด แล้วก็แปลงโฉนดตรงนี้ก็คือว่าติดกับเหมืองสาธารณะด้วย ที่ดินแปลงนี้จะติดกับเหมืองสาธารณะเลยนะคะ เหมืองจะอยู่ด้านนี้ อยู่ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวแหม่มจะถ่ายรูปเหมืองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นถนน เอ่อ หน้า หน้าที่ดินเนี่ย เป็น เป็นทุ่งนาแบบนี้ค่ะ อันนี้ไร่ละ ไม่แพงเลย เดี๋ยวแหม่มแจ้งในคำอธิบายนะคะทุกท่าน เพราะว่าแปลงนี้มีลูกค้าสนใจเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าจะถูกอกถูกใจแล้วก็ เอ่อ ใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะคะ แปลงนี้เป็นที่นาแบบนี้นะคะทุกท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเนี่ยก็เป็นลักษณะที่นาแล้วก็ เอ่อ จะต่ำกว่าถนนนะคะ ประมาณเกือบหนึ่งเมตร เพราะว่าถนนค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ถนนแบบเข้าออกปกตินะคะ เป็นถนนเลียบเลียบเหมืองอะค่ะ แต่เราจะมีถนนอยู่ตรงด้านหน้าตรงนั้นอีกต่างหากนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือง เหมืองอันนี้จะติดกับถนนสาธารณะอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือสรุปได้ว่ามี เอ่อ ถนนสาธารณะนะคะ มีเหมืองนะคะ มีลำเหมืองตรงนี้นะคะ แล้วก็มีถนนนะคะ เลียบกับเหมือง แล้วก็ติดกับที่ดินของเราที่ขายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาทุกคนไปดูที่ตรงนู้นกันนะคะ ว่าจุดสิ้นสุดของที่ดินจะอยู่ตรงไหนค่ะ วันนี้นะคะ เราก็นอกจากจะพาไปดูโคกหนองนา โนนตะกลางเมืองปราสาทแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูโคกหนองนาที่สองนะคะ อยู่บ้าน อ๋อ อันนั้นโนนตะกลางนะคะ แล้วก็แต่อันนี้จะเป็นเมืองปราสาทเนาะ เป็นตำบลเมืองปราสาทเหมือนกัน ห่างจากตรงนั้นสักประมาณแปดกิโลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนาค่อนข้างล้อมรอบเยอะเลย แถวนี้จะมีแต่ทุ่งนานะคะ แต่ถนนก็รถสามารถที่จะเข้ามาได้นะคะทุกคนค่ะ ถนนก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นถนน ฝั่งนี้คือทางที่เราจะไปที่ดินนะ สิ้นสุด วันนี้แดดก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> แดดแรงเหมือนกันทุกคน ฝนไม่ตกก็เป็นอันว่าโอเคแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแบบให้ดูฝั่งนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นถนน คือติดถนนทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีถนน เอ่อ ผ่านที่ดินของเราอะค่ะ อยู่ติดกับที่ดินของเราเลย เป็นที่นา เหมาะกับทำการเกษตรปลูกข้าวนะคะ ราคาไม่แพง ไร่หนึ่งก็ไม่ ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน ไร่หนึ่งไม่เท่าไหร่ ราคาไม่กี่บาท อันนี้มันจะเป็นแบบสองไร่สองงาน ห้าสิบสามตารางวา นี่เจ้าของแล้วก็ที่ดินเดินมาละ โอ้โห เสียพลังงานเยอะเลยค่ะ <laughs> เหมือนออกกำลังกาย มาชมที่ดินก่อน เป็นไงคะ <laughs> อันนี้คือสิ้นสุดที่ดินเหรอคะตรงนั้น อ๋อ สิ้นสุดที่ดินตรงโน้นโอเค
ไอ้นี้ที่บอกว่าติดถนนอีกสามสิบกว่าเมตร
อ๋อ ติดถนนตรงนี้นะจ๊ะ
จากนี้ไปถึงนู้นสามสิบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะเป็นที่ดินที่ติดกับถนนไปอีกประมาณ สามสิบ กว่าเมตรเนาะ นี่นะคะ จะติดตรงนี้ อันนี้เป็น เขาน่าจะกำลังจะไถ เออ เขาไม่ใช่กำลังจะ เขาไถแล้ว ไถหว่านนะคะ อันนี้เป็นถนนเลียบกับที่นาเลย นี่ที่นาฝั่งด้านท้าย ด้านท้ายของแปลง ลักษณะที่นาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ อืม นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ สัญญาณชัดเจนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไลฟ์สดเนี่ยก็คือแหม่มอยากให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะคะ ก็คือเหมือนแบบพาทุกท่านน่ะมาดูที่ดินพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้รู้ว่า เอ้ย ที่ดินตรงนี้แบบ เห็นแบบบอกว่าขายแบบสองไร่สองงาน ห้าสิบสาม ตารางวา เออ เนื้อที่มันเป็นยังไง มันมีถนนไหมมันมีทางเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้ด้านหลังนี้คือเป็นที่นา แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะใส่ราคาที่คำอธิบายนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปดูพิกัดแปลงได้นะคะ ไปดูพิกัดแปลงแล้วก็ไปดูราคาได้เลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์มานะคะแหม่มก็มีโฉนดนะคะ ส่งให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดินทุกแปลงเนี่ยที่นำเสนอไปนะคะ จะมีเอกสารส่วนใหญ่ที่ขายจะเป็นโฉนดอยู่แล้วนสสี่จครุฑแดงนะคะ สามารถโอนซื้อขายได้เลย แปลงนี้แปลงนี้มีเนื้อที่อยู่สองไร่สองงานห้าสิบสามตารางวานะคะ ขายราคาไม่แพง ลักษณะที่ดินก็จะเป็นที่นานะคะ แล้วก็จะติดกับเหมืองสาธารณประโยชน์ แต่ตรงเหมืองก็มีถนนนะคะ มีถนนเลียบกับเหมืองนะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเดินมาทำนาทำอะไรได้เลย การเกษตรได้เลยค่ะ ห่างจาก บ้านโนนตะกางประมาณสัก แปดเก้า กิโล นะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นไงคะแดดแรง <laughs> เห็นเห็นแสงแดดแล้วแบบโอ้โห ตากผ้านี่แห้งดีมาก <laughs> ประมาณนั้นแดดดี อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไป ที่ดินกัน เดี๋ยวพาไปดูถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ดินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะอ่า อันนี้จะเป็นถนน ถนนแบบ ที่เราสามารถที่จะไปแปลงที่ดินได้นะคะ แล้วก็จะเป็นถนนสาธารณะ แล้วก็จะเป็นเหมืองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่ดินแบบนี้ นี่จะเป็นทางเข้าที่ดินแบบนี้ก็เดินไปสักประมาณ ยี่สิบ เมตร เดินไป ยี่สิบ เมตร ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ
มอเตอร์เวย์ก็จะอยู่แถวๆต้นตาลนะฮะ
อืมแหม่มขออนุญาตถ่ายก่อนเนาะ
ฝั่งนู้นมันมันจะเป็นเออ
อันนี้พาไปชมเหมืองก่อน
ไปนี้ก็ไป กฐินกิโลกว่า ไป
นี่ก็จะเป็นแบบ
โนนบ่อก็กิโลกว่า
เหมืองสาธารณประโยชน์ค่ะทุกคน
โนนบ่อก็
โอ้ยน้ำเย็นอยากกระโดดเลยอะ
คอหง พอ
นี่นะคะ เป็นเหมืองสาธารณประโยชน์แบบนี้
คอหงเข้า โนนสูงก็แปดกิโล
นี่รถนะคะ เจ้าของที่ดินพามาดูที่ดินตรงนี้ อันนี้เป็นเหมือง
ได้ นั่งในรถดีกว่าเดี๋ยวไม่
ค่ะ <laughs>
ไม่ร้อน
ค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว ถนนสาธารณะตรงนี้ อ่านี่นะคะ อันนี้จะเป็นถนนสาธารณะที่ดิน แล้วก็โคกหนองนาที่กำลังจะทำก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะ เป็นเหมือง แล้วก็เป็นที่ดินค่ะ ทางเข้านะคะจะอยู่ตรงนี้ โอเคทุกคนคะ เดี๋ยวขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ นัท